นี่ไปกันตีอำเภอเสริมงามนะเจ้าในเรื่องของดราม่าเดือด
นะครับ
เดือดแต่นะ เดือดจนแบบ
บดบดอดอดเลย
โอ้โห คนเสริมงามเปิ่นก็งงกันเจ้าว่าตีงานของดีอำเภอเสริมงามเนี่ย คือ จะนี่เจ้าเดียวต้องบอกให้ฟังว่างานเนี่ยมันมีเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกัน
อืม ครับ
ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เนาะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีการจัดแสดงจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นของดีของเมืองเสริมเนาะผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆรวมถึงมีความบันเทิง
ครับ
บ่ว่าจะเป็นการละเล่นต่างๆ แล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยเจ้าคอนเสิร์ตจากศิลปินที่สลับปรับเปลี่ยนกันมาในทุกๆวัน
ครับ
แต่แต่ว่านี่พีคสุดก็คือเป็นคิวรอบการแสดงของ พี เอส ดี ตลาดแตก
พีกจะใดก่อน
ก็คือเขาพูดกันดีว่า
เออ แต่ละวันแม่นก่อ
เอสดีตลาดแตกอืมแต่ละวันนี่ก็คือ
ฟรีคอนเสิร์ต ฟรีคอนเสิร์ต ฟรี ฟรี ฟรีฟรีฟรี
ฟรีทุกวันถ้าดูจากถ้าดูจากโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์
แม้กระทั่ง เอ็ด ดี ก็ยังฟรี
ถูกต้องนะเจ้ายังค่ำคืนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีบรรยากาศที่คึกคักทุกค่ำคืนเลยแต่ในคืนที่ผ่านมาก็คือแต่คืนเนี่ยเป็นคิวการแสดงของ
อะฮะ ครับ
พี เอส ดี ตลาดแตกเนี่ยคือ
ครับ
หนาหนาแน่นเป็นพิเศษเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เปิ่นนักเนาะอย่างแฟนเพลงของสมทลำปางของเองนี่ก็แบบโอ้เป็น
อืม
เอฟ ซีพี
อืม
เอส ดี เนี่ยกันนัก ปรากฏว่า พอไปถึงหน้างานคอนเสิร์ตเนี่ยนะเจ้า ก็ มีการเก็บเก็บค่าผ่านประตูเนี่ยบัตรเนี่ยห้าสิบบาท
อ้าว
อ้าวทุกคนก็งงอ้าวก็ไหนบอกว่าฟรีคอนเสิร์ต
เป็นเช่นนั้นไป ทั้ง ๆที่ฟรีคอนเสิร์ต
แฮมซ้ำบปอแต่อี
อะฮะ
ลงเข้าไปในงานแล้วเนี่ยมีการจำหน่ายเครื่องดื่มเนี่ยนะเจ้าในราคาที่สูงเกินมาตรฐานอะสูงมากมาก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งพี่น้องตั้งเสริมงามในเปิดขึ้นว่าทำไมมันต้องมาฉวยโอกาสเป็นการฉวยโอกาสหรือเปล่าหรือเป็นความผิดพลาดของตังใด
อืม
นะเจ้า
ต่างคนเสริมงามเปิ่นก็บอกว่าเรื่องเงินเนี่ยบ่เท่าใด
อืม
บ่ได้ซีเรียสเรื่องของการจ่าย ถ้าบอกว่าจะจ่ายครั้งแรกอ่า
ตั้งแต่แรก
ขึ้นมาเลยบัตร ห้าสิบ บาท เปิ้นก็ยินดีจะจ่ายเข้า
อ่า
แต่ว่าเสียความรู้สึก
อ่า
เพราะว่าทางด้านของโซเชียลก็ไปแห่คอมเมนต์กันหลายเลยทีเดียว
แม่นแล้วเจ้าโดยเฉพาะในกลุ่มของเสริมงามพลเมืองเนาะจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเฉพาะของพี่น้องชาวเสริมงามเนี่ยก็มีหลากหลายแง่มุมที่ไปแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกกันในเพจนี้นะเจ้า
นะครับ อืม ครับ ครับ แต่เปิ่นบอกว่าในการไปโพสต์อย่างต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เกิดดราม่ากันขึ้นในกลุ่มบางคนเปิ่นก็บอกว่าฟรีคอนเสิร์ต เอ็ดดี้ ตลาดแตกแต่เก็บเงินค่าเข้าฟรีตรงไหนเจ้านี่
อืม
แล้วก็บางคนบอกว่าค่าเข้าคอนเสิร์ต ห้าสิบ บาทนี่ไผเป็นคนสั่งเก็บ
อ่า
อืม แบบนี้เข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคมันก็
เออ
เฮ้อ สู่จะไปมาแถเด้อ
เออ
ป้ายหน้างานติดท่านว่าฟรี อืม ป้าย เอ็ดดี้ ก็บอกว่าฟรี
อ่า
อ่า แล้วมาเก็บอย่าง ห้าสิบ บาทก่อน
แม่นแล้วนะเจ้าซึ่งป้ายเนี่ยมันติดทั่ว
อ่า
ติดทั่วมุมของอำเภอเสริมงามเลยนะเจ้าเดียวคือขับรถไปทางใดเนี่ยก็จะมีป้ายกองโจทย์อะเนาะ
ครับ อ่า
ในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอ่าในการที่จะไปแอลซึ่งมันก็หันชัดอะว่าเปิ้นเขียนไว้ว่ามันเป็นงานฟรี
โซเชียลก็มี ใจ
อืมเพราะฉะนั้น
เปิ้นมีการสอบถามกันในงานแม่นก็นะครับพยายามสอบถามไปยังผู้จัดงานนะครับ
เจ้า
ในตะวาเนี่ยนะครับ ก็ได้คำตอบว่างานนี้ได้รับมอบหมายให้ออแกไนเป็นคนรับผิดชอบดำเนินการ
เจ้า
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นต่างออแกไนจะจัดการให้ออกมาจะได้ จะได้ก็ตามทางด้านของงานของดีอำเภอเสริมงามครั้งเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ
เจ้า
จัดขึ้นตั้งแต่เสาร์ห้าเป็นต้นมาและถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก่อนที่หน้าเนี่ยบ่มีการเก็บบัตรคอนเสิร์ตใดๆทั้งสิ้น
อืม
เออ เป็น
อย่างวันวันแรกวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาก็เป็นเดอะเพอะนะ
อืม อ่า
ศิลปินปีปีเดอะเพอะก็ไปให้ความสนุกสนานก็บ่มีการเก็บกาเอ่อกาบัตรเข้าชมแต่อย่างใดนะเจ้า
ครับ อือฮึ ครับ ทีนี้
อ่า
ด้านศิลปินก็บ่สบายใจครับ ก็ต้องออกมาโพสต์ละฮะ
อืม เปิ้นก็ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุด
ไปคอมเมนต์ นะครับ เอ็ดดี้ตลาดแตกเปิ้นก็ได้โพสต์นะครับ ในคอมเมนต์บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยบ่ฮู้แต่แต่ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้น เพิ่งมาทราบทีหลังหลังจากลงเวทีแล้ว ด้วยความจริงผมรู้สึกเสียใจมาก ที่เหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องขอโทษแฟนเพลงทุกคนตัวนะครับ จะได้ก็ต้องฝากผู้จัดงานและกติบูมีส่วนเกี่ยวข้องช่วยออกมาชี้แจงกับแฟนเพลงนะครับ วันนี้ตัวว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ครับ
อืม
ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ต่างศิลปินรู้สึกบดีตัวกับงานแบบนี้
อืม
นะฮะ
เจ้า
เหมือนจะเป็นการฉวยโอกาสและเอาเปรียบประชาชนแฟนเพลงที่ฮักในผลงานเพลงของ เอ็ดดี้ นะฮะ ตลาดแตกจะได้ก่อขอกราบเรียนทางผู้จัดงานช่วยชี้แจงกับทุกคนตัวว่ามันเป็นจะได้ด้วยความเคารพทุกคนทีมงาน เอ็ดดี้ ตลาดแตกม่วนนะ เอ็ดดี้ เปิดแสดงบนเวทีเนาะนะฮะ
แม่นคือคือ เอฟซี
ภูลำดวนเจนี่นะครับ
เปิ้นนักอืม
อย่างก็แม่ห้างสามปีโอ้
ใช่บางทีงานงานเพลงในตำนานแบบเก่าๆอ่ะคือเปิ้นเอามาฮ้องเพลงไหนก็ดังอ่ะเจ้าไอเดียว
ใช่ ครับผม
อืม
อ่ะ ล่าสุดครับ ทางด้านของตัวแทนทีมงานออแกไน
อันนี้เปิ้นก็ออกมาโพสต์อืมออกมาโพสต์ในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มของเสริมงามพลเมืองเนี้ยนะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าในนามออร์แกไนซ์ผู้จัดงานของดีอำเภอเสริมงามก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องชาวเสริมงามจากเหตุการณ์การเก็บบัตรเข้าชมเอดิตตลาดแตกเนื่องจากการประสานงานและประชาสัมพันธ์ที่คลาดเคลื่อนเข้าใจผิดนี่นะเปิ้นบอก
ผู้จัดงานอืม ว่า ครับ อืม
เนื่องจากป้ายประชาสัมพันธ์ผิดทางผู้จัดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมาฉวยโอกาสแต่อย่างใดซึ่งปกติวันที่มีศิลปินจะมีค่าใช้จ่ายสูงก็จะมีการเก็บบัตรเข้าซึ่งในการเก็บครั้งนี้ก็คือเก็บห้าสิบบาท
ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนของเหตุผลในการร่อมรั่วเก็บบัตรเปิ่นฮือเหตุผลมาจะอีเจ้าหนึ่งก็คือ มีการทะเลาะวิวาทกันเราจะสามารถควบคุมได้ อันนี้เหตุผลที่ล้อมอันนี้เราพอเข้าใจเนาะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
หรือว่าสองทำการตรวจค้นอาวุธก่อนเข้างานอ่ะอันนี้เขาก็เข้าใจอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจได้มันเป็นการป้องกันอยู่แล้ว
มาตรฐานอยู่ละ ครับ
แล้วก็สามเปิ้นบอกว่าทางผู้จัดปล่อยฟรีสไตล์เข้าไปแล้ว สามารถนั่งโดยบ่ต้องสั่งเครื่องดื่ม หรือสั่งก็ได้บ่สั่งก็ได้เนาะเหตุผลเพราะว่าจำนวนโต๊ะเนี่ยน้อยบ่เพียงพอก็จะขอความร่วมมือให้สั่งเครื่องดื่มพ้อง เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายสูงเต้าที่จะขอได้
อืม
สุดท้ายคนคนนั่งเนี่ยบ่ได้ทานคนทานบ่ได้นั่ง ตรงนี้ก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆอีนะเปิ้นบอก
ครับ สรุปครับผม ทางด้านของออแกไนผู้จัดงานต้องขอกราบขออภัยพี่น้องชาวเสริมงามและใกล้เคียงมาณโอกาสนี้ คืนนี้รถแห่เปิดให้ชมฟรีบ่มีการเก็บกาบัตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่มันมีแหมกระแสหนึ่งบอกว่าจะยกเลิกเลยบอ
เออจะได้ถ้าเกิดว่ามีใครรับผิดชอบหน่วยนั่นก็ปัดให้หน่วยนี้เนาะหน่วยนี้ก็ปัดให้หน่วยนั่นเอาจะได้ถ้าบ่อั้นก็ถ้าบ่อั้นขนาดนั้นก็ยกเลิกไปเหียอีเนาะแต่ก็มีแหมบางกลุ่มเปิ้นก็บอกว่าเอ่อน่าก็น่าหันใจบ่กล้าไม่กล้า
อืมจัดงานนี่เออ เออใช่ ครับ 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 อืม ครับ ในกรณีแบบนี้นะครับเราจะไปอู้จ๋ากันกับทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องด้านบริโภค
อ่า
ผู้บริโภคที่เกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องชาวบ้านนะครับ อ่า บางคนเนี่ย
อืม
จ่ายสตังค์ไปแล้วเออ
เจ้า
คืนไปแล้วยัง หรือว่าเก็บแล้วก็แล้วไป
จะคืนก็ควรควรจะเป็นจะได้แล้วก็
อ่า ครับ
เอ่อเกิดเหตุในลักษณะแบบเนี้ย
ใช่ครับ
มันมันแฟร์ก็สำหรับผู้บริโภคแบบเฮา
อืม ครับ
เจ้า
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทางด้านของคุณวิมลตุ้ยแก้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ จากหน่วยประจำจังหวัดลำปาง หน่วยงานประจำจังหวัดลำปางสภาผู้บริโภคของ ของผู้บริโภค สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
ครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอใจไมค์ดีเจดิวเลยนะครับ เป็นจะได้พ่องครับ
เจ้า
เหตุการณ์นี่ ผู้บริโภคควรจะทำจะใดครับผม พี่ปอครับ
เจ้า จริงๆแล้วนะเจ้าเนาะถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยเราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนเจ้าอยู่มันจะมีอยู่สองสองประเด็นก็คือหนึ่งวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็สองเราจะคุ้มครองสิทธิ์จะใด
อืม
ในส่วนของการวิเคราะห์สถานการณ์นะเจ้าต้องดูว่านะการจัดคอนเสิร์ตว่ามีการให้ชมฟรีเนี่ย
อ่าฮะ
นะเจ้า
ครับ
อย่าตรงนี้นะเจ้าแล้วมีการเก็บเก็บหน้างานเนี่ยไผถูกเก็บห้อง
ครับ อืม
เก็บกี่คนเก็บช่วงเวลาไหนอันนะเจ้าอันนี้คือข้อข้อเท็จจริงในเรื่องของสถานการณ์เนาะ
ครับ ครับ
เจ้าแต่พอหลังจากนั้นเรารู้ข้อเท็จจริงแล้วเจ้าในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยจะต้องไปอู้ถึงในเรื่องของผู้เสียหายนะคะว่ามีผู้เสียหายที่ว่าโดนเก็บในห้าสิบบาทเนี่ยเจ้ากี่คนน
อือฮึ อือี่ฮึ
นะเจ้า
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาต้องประสานค่ะเจ้าภาพเป็นไผ
ครับ
อืม
อ่า
อืม
จะอ่าถ้าเป็นเทศบาลเอนะเจ้าเนาะต้องถามเจ้าภาพว่าเจ้าภาพได้จ้างงาน
อืม
นะเจ้า ออแกไนซ์ก่อหรือตัวเจ้าภาพเองที่เป็นคนเก็บเจ้าแต่ถ้าเจ้าภาพบอกว่าเจ้าภาพบ่ได้เป็นคนเก็บนะเจ้าเจ้าภาพจ้างมาทีนี้ต้องไปดูค่ะการจ้างงานเนี่ยสัญญาในการจ้างเงื่อนไขในการจ้างระหว่างเทศบาลกับ
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ออแกไนซ์เนี่ยเจ้า
อืม
มีเงื่อนไขจะใดแล้ว
อืม
อืม
แหมองค์ประกอบหนึ่งก็คือการประชาสัมพันธ์
ครับ
เพราะประเด็นก็คือป้ายมันบอกว่าชมฟรีอีนะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ วันงานเนี่ยปรากฏว่าเก็บนะเปิ้นอู้เป็นเสียงเดียวกันก่อเนี่ยเราต้องดูข้อเท็จจริงทั้งสองอันร่วมกันเจ้า
อา ครับ แต่ที่แน่ ๆ นี่เป็นเสียงเดียวกันแน่นอนเลยครับ เพราะว่าป้ายประชาสัมพันธ์ออกมาว่า ชมฟรีแน่นอน อา ฮ อ่า บ่มีเออฟรีคอนเสิร์ตทุกวันเลย
เป็นฟรีคอนเสิร์ตอืม
ซึ่งงานเนี่ยจัดโดย
เจ้า
อ่า อำเภอเสริมงาม
ร่วมกับชมรม
นะ
เจ้า
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เออร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะเราต้อง
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเงี้ย
เออ อะฮะ ทีเนี้ยมันต้อง
เจ้า
ต้องมีคนซื้อแน่นอนน่ะ ก่อนหน้าหั้น แล้วเผื่อที่อยากเข้าไป อย่างเงี้ย เนาะ ถ้าสมมุติว่าเปิ้นจะดำเนินการจะใดก็แล้วแต่ตังผู้บริโภคมันก็ฮะ
เจ้า เจ้าแม่นค่ะ
อือฮึ
ก็คือแต่จริงๆต้องดูเงื่อนไขนะเจ้าถ้ามันมีสองพิจารณาอยู่สองถ้าปัญหาเกิดจากการที่เป็นการบริหารจัดการของอ่าอำเภอเสริมงามเองเนี่ยเจ้า
อือ ๆ ครับ
อำเภอเสริมงามจะต้องเยียวยาผู้บริโภคอย่างไร
อืม
อืม
ต้องไปอู้กันเองว่าจะชดเชยให้ผู้บริโภคยังไงอีนะเจ้าที่เสี่ยงไปห้าสิบบาทนั่นละใครเป็นผู้เสียหายจะคืนสตางค์ให้ก่อ
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
ถ้ากรณีที่อ่าเทศบาลเป็นคนจัดการที่ว่าเก็บห้าสิบนี่นะเจ้า
อืม อ อำเภอ อำเภอครับ
แต่
น่า น่าจะเป็น Organize เก็บ
อ่าอำเภอเนาะ
Organize เก็บ
อ่าถ้ากรณีได้
ครับ
organize เก็บเจ้าต้องฮ้อง
อือฮึ
organize มาเจ้า
อือฮึ
แล้วมาอู้กับเจ้าภาพเลยว่าจะจัดการเยียวยาอย่างใดตอนนี้มันมีกรณีนี้เกิดขึ้น
ครับ
ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเต็มที่เพราะว่าการประชาสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นเจ้า
อืม
อืม
แล้วผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องการเยียวยาจากคนที่เก็บเนี่ยเจ้าหรือเจ้าภาพเนี่ยและเจ้าภาพจะเอาไขมารับผิดชอบหรือ organize นะคะอันนี้คือเป็นเรื่องแบบนี้เจ้า
อืม นะครับเนาะ นะฮะ ท่านใดถ้าสมมุติจะติดต่อก็ติดต่อได้ตีหน่วยงานประจำจังหวัดลำปาง สภาองค์กรของผู้บริโภคเสริมงาม เขาก็จะมีเครือข่ายเขาอยู่เนาะ
แม่นเจ้ามีของตำบลเสริมซ้ายนะเจ้าเนาะแล้วก็อ่าใช่เจ้ามีที่ที่เสริมซ้ายแล้วก็ถ้าบ่อั้นโทรมาก็ได้เจ้าลองมาสอบถามดูนะเจ้าเนาะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ห้าสี่
ครับ ครับ ครับ
ศูนย์หนึ่งสองสองสองห้าเจ้า
ครับ ได้เลยนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ พี่ปอครับ
เจ้า
ขอบพระคุณนะครับผม สวัสดีครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของหน่วยงานเครือข่ายเฮานะครับตีมาอู้จ๋ากัน
อ๋อ แม่นแล้วเจ้า ซึ่งเอาจริงๆเงินห้าสิบบาทมันไม่ได้นักไอเดียว
อะฮะ ครับ
คือมันไม่ได้เยอะมาก
เออ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ คือออแกไนบอกควรทำแบบนี้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดในมุมมองของผู้บริโภคนะเจ้าเขารู้สึกว่ามันมันก็บ่แฟร์เนาะ
อืม อือฮึ
คือคุณโฆษณาไปแล้วว่าฟรี
อา ใช่
มันก็ต้องฟรี
<chuckles> แล้ว แล้วตอน
ถ้า
คิด คิดอะหยังอยู่ หมายถึงว่า
ทำไมอยู่ดีถึงมาเก็บวันนี้
เออ
หรือถ้าจะไม่ฟรีตั้งแต่แรก อันนี้พอเข้าใจได้ก็ก็แจ้งไปเลยว่าวันเนี้ยบ่ได้ฟรีเด้อ
อะฮะ ครับ อือฮึ
มันมันก็บ่ได้
ใช่
คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะถึงแม้ว่าเงินห้าสิบบาท
ใช่
แต่เขาก็บอกว่าเปิ้นเก็บไปเนี่ยเท่าไหร่
อะฮะ
อ่า แล้วแบบมีไข่โดนใจไปพ้องเนาะซึ่งตอนหลังๆเนี่ยในช่วงท้ายๆของการเข้าเนี่ยคือฟรีนะไอ้ดิว
อะฮะ อือฮึ
แต่รอบแรกเนี่ยเก็บ อ่ะมันจะได้
อืม
มันอืมมันก็นะ
มีมีฮันน้อยก็
เมียน้อย
<laughs> อ่า
อืมมันหลายอย่าง
นะครับแต่ว่าก็เฮาก็ฟังหลายๆมุมละนะครับทางอ่าคนเสริมงามเองนะครับ
เจ้า เจ้า
ทางด้านของศิลปินนะครับทางด้านของออแกไนแล้วก็ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อ่าออแกไน อันนี้เนี่ยคงจะต้องรอติดตามกันอยู่นะ
แต่ อยากจะให้ทางด้านของอำเภอเสริมงาม
ใช่เจ้า
อ่าอสมทเฮายินดีเปิดพื้นที่ให้อำเภอเสริมงามได้ชี้แจง
ค่ะ มาเล่าให้ฟังกันว่ามันเป็นจะได้เนาะ
ติดต่อมา ติดต่อทีมงานเฮาได้เลยติดต่อน้องส้มได้เลยติดต่อดีเจดิวก็ได้นะครับเฮาเปิดพื้นที่ให้
เจ้า <clears throat>